สวัสดีครับ ผมนาย Chusanapak Fongmanee ครับ รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกหกสามศูนย์สี่หกสองศูนย์หนึ่ง-สี่ ครับ จะมาอธิบาย Use Case Diagram Class Diagram และ Sequence Diagram นะครับ ที่ปรับปรุงเพิ่มขึ้นจากเดิมเพื่อรองรับเงิน บี ที ซี นะครับ ข้อที่ สองจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ Use Case Diagram นะครับ จะเริ่มด้วยที่ Manager นะครับทำการ Manager Register เมื่อเมื่อ Register เสร็จนะครับ จะทำการ Login โดย Login นะครับ จะมี สอง extent ก็คือ Handle Abort กับ Handle Invalid ก็คือยกเลิกกับ Password ผิดนะครับ เมื่อ Login เสร็จสิ้นนะครับ จะทำจะให้ Manager นะครับทำการเซตค่า บี ที ซี rate นะครับ เมื่อเสร็จจะให้ Manager นะครับทำการสร้าง Customer Account ครับ ต่อไปนะครับ Actor อ่า Actor Customer นะครับ Login นะครับ จะมี สอง extent ก็คือ ยกเลิกกับ invalid password นะครับ สิ่งที่ผมเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็น check balance in บี ที ซี กับ withdraw money in บี ที ซี นะครับ สิ่งที่มีอยู่เดิมแล้วก็คือ check balance in ที เอช บี withdraw money in ที เอช บี deposit money transfer แล้วก็ logout นะครับ จากเดิมนะครับจะมี ห้า ตอนนี้ผมเพิ่มเข้ามาจะมีจะเป็น สอง นะครับ ก็จะเท่ากับ เจ็ด เมนูครับ ที่มีให้ customer ใช้ ต่อไป สองจุดสองจุดสอง นะครับ Class Diagram Class Diagram นะครับ จะเพิ่ม field เข้ามานะครับ ในส่วนของ Account ในส่วนของ Class Account นะครับ ก็คือ Static บี ที ซี rate นะครับ เพื่อเอาไว้กำหนดค่า Bitcoin rate นะครับ มี method ก็คือ check บี ที ซี balance นะครับสำหรับ Customer เอาไว้ตรวจสอบยอดยอด Bitcoin นะครับ แล้วก็ set บี ที ซี rate สำหรับ Manager นะครับ ใช้สำหรับตั้งค่า rate ของ Bitcoin นะครับ ต่อไป การกำหนด rate นะครับ เป็น Sequence Diagram Sequence Diagram กำหนด rate นะครับ จะเริ่มด้วยตัว Actor ของ Manager นะครับทำการรันโปรแกรมขึ้นมา เรียกใช้ main นะครับ เมื่อเรียกใช้ main ขึ้นมานะครับ main ก็จะให้ผู้ใช้นะครับ สร้าง Manager ใช้ใส่ข้อมูลของ Manager นะครับทำ main ทำการส่งข้อมูลไปที่ class Manager นะครับ เพื่อสร้าง Object ขึ้นมาใหม่เป็น Manager main แสดงผลว่า Manager create successfully นะครับ แล้วก็ให้ทำการ Manager นะครับ Actor input Manager ไอ ดี password นะครับ ตรวจสอบกับ class Manager เก้า class Manager ส่งมาที่ main ว่า login success main ส่งไปที่ actor ว่า welcome นะครับตึ๊บๆข้อที่ สิบสอง เลยนะครับ actor จะทำการใส่ rate Bitcoin นะครับ ในส่วนของค่าเงินบาทนะครับ Main จะส่งค่า rate ของ Bitcoin นะครับ ไปที่ class Account ครับ โดยใช้ set B T C rate แล้วก็เป็น rate ที่ เป็น rate ที่ Manager เพิ่มเข้ามานะครับ ระบบแจ้งเตือน Manager ว่า B T C rate set to หนึ่ง Bitcoin เท่ากับ rate ที่ Manager ใส่ไปนะครับ สองจุดสองจุดสี่ การตรวจสอบยอดเงินนะครับ การตรวจสอบยอดเงินนะครับ จะเริ่มในส่วนของ Customer นะครับ ก็คือ ล็อกอินเข้ามา เอ ที เอ็ม หาบัญชีใน Account นะครับ Account ตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องนะครับทำการ return account object ขึ้นมา เอ ที เอ็ม แจ้งแจ้งว่า login successful นะครับ welcome จุดๆๆหก show customer menu ก็คือแสดงเมนูให้กับ customer นะครับ ถ้า customer เลือก option ที่ หนึ่ง นะครับ จะเป็นการเช็ค B T C balance ก็คือ เมื่อเลือก option ที่ หนึ่ง จะทำการเช็ค B T C balance ไปที่ account นะครับคำนวณคือยอด ยอดเงินบาทในระบบนะครับ หารด้วย rate ที่ Manager ตั้งไว้ return B T C balance ก็คือ return ค่าออกมาเป็น Bitcoin นะครับ ถ้า user เลือก option ที่ สาม ก็คือการเช็คเงินบาท เมื่อเช็คเงินบาทนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเช็คเงินบาทกับ Account Account return ออกมาเป็นค่าเงินบาทให้ ก็คือ display ค่าเงินบาทนะครับ ถ้า อ่า ข้อมูลการเข้าสู่ระบบผิดนะครับ จะแจ้งเตือนว่า invalid account I D or password ข้อต่อไปนะครับ สามจุดสองจุดห้า Sequence Diagram การถอนเงินนะครับ จะเป็นการเริ่มในส่วนของ Customer เหมือนกันครับ Input Account I D and Password นะครับ เพื่อที่จะทำการตรวจสอบหาบัญชีของ Customer เหมือนเดิม Invalid ตรวจสอบเหมือนเดิม Return Account Object เข้ามานะครับ Welcome Show Customer Menu ถ้าเลือก option ที่ สอง นะครับ ก็คือถอนเงินในค่าของ B T C ระบบ เอ ที เอ็ม นะครับ ก็จะแจ้งมาให้ user enter amount to withdraw in B T C นะครับ ก็คือให้ใส่ค่าบิตคอยน์ที่ต้องการจะถอนนะครับ User ใส่ค่าบิตคอยน์ที่ต้องการจะถอนเป็น Double นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดศูนย์ คำนวณจาก คำนวณค่าเงินบาทที่ต้องการนะครับ ก็คือจำนวนที่ต้องการนะครับ คูณด้วยอัตรา Bitcoin Rate นะครับ ทีนี้ระบบจะทำการตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในบัญชีนะครับ ว่าเพียงพอสำหรับการถอนหรือเปล่า ถ้าเพียงพอนะครับจะทำจะทำการหักเงิน T S B ออกนะครับ ระบบ Account แจ้งเตือนมาที่ เอ ที เอ็ม ว่าให้แสดงผลว่าให้อ่าผลของการถอนนะครับ ข้อ สิบห้า ถ้าเลือก option ที่ สี่ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ถอนเงินบาท เอ ที เอ็ม enter amount to withdraw ที เอส บี นะครับทำการส่งข้อมูลไปที่คลาส เอ ที เอ็ม เช็คว่าเงินเพียงพอสำหรับการถอนไหม ถ้าเพียงพอให้ทำการหักเงิน ที เอส บี นะครับ withdraw successful นะครับ ก็คือแจ้งมาว่าถอนเงินสำเร็จนะครับ แจ้งผลลัพธ์นะครับ ถ้าการล็อกอินผิดนะครับ จะแจ้งว่า invalid account ไอ ดี or password ผมก็จบการนำเสนอ สองจุดสอง ไว้เท่านี้ครับ สองจุดสาม นะครับ อธิบาย source code ในส่วนที่ปรับปรุงเพื่อรองรับเงิน บี ที ซี ระยะเวลาไม่เกิน สิบ นาที สองจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนของการกำหนด rate นะครับ ผมได้ทำการใส่ส่วนของการกำหนด rate นะครับ ไว้ในคลาสของ Account นะครับ ก็คือ private static double B T C rate นะครับ public static void set B T C rate นะครับ B T C rate เท่ากับ rate นะครับ โดยจะอยู่ในส่วนของ main นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับ ข้อต่อไป สองจุดสามจุดสอง นะครับ ส่วนการตรวจสอบยอดเงิน ส่วนการตรวจสอบยอดเงินนะครับ ตรวจสอบยอดเงินภายใน บี ที ซี โดยอัตโนมัตินะครับ แปลงมาจาก ที เอส บี นะครับ เช็ค B T C balance double equal equivalent นะครับ B T C system out print B T C balance นะครับ ประมาณเทียบเท่า B T C system out print calculate from current T S B balance นะครับ ก็คือแปลงโดยอัตโนมัตินะครับ จากยอดเงินคงเหลือในบัญชีของ Customer นะครับ แล้วก็แจ้งว่า B T C rate หนึ่ง B T C เท่ากับ T B T C rate นะครับ ที่ Manager ได้กำหนดไว้ แล้วก็ return ออกไปครับ สองจุดสามจุดสาม นะครับ ส่วนของการถอนเงิน ส่วนของการถอนเงินนะครับ จะเป็นการแปลงจาก ที เอส บี เป็น บี ที ซี นะครับ ก็คือ withdraw B T C ถ้ายอดเงิน บี ที ซี นะครับ ติดลบนะครับ ก็จะบอกว่าต้องเป็น positive นะครับ ทีนี้คำนวณ ที เอส บี ที่ต้องใช้ ถ้า ที เอส บี ที่ต้องใช้นะครับ เยอะกว่า balance นะครับ ก็จะบอกว่าผิดพลาดนะครับ request เงินยอดเงินเท่านี้ เพื่อที่จะทำการถอนนะครับ ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ในบัญชีนะครับ ถ้าสำเร็จนะครับ จะหัก ที เอส บี ตามจำนวน บี ที ซี ที่ถอนนะครับ ไม่ไม่ใช่การเพิ่มยอด บี ที ซี ในบัญชีนะครับ ก็คือนำ balance นะครับ มาคำนวณอีกทีหนึ่งพิมพ์ว่า success ถอนสำเร็จนะครับ บี ที ซี จำนวนเท่าไหร่ที่ต้องการถอน โดนหัก โดนหักยอดเงินจากบัญชีไปเท่าไหร่ ยอดเงินในบัญชีใหม่มีค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คำนวณ บี ที ซี balance ใหม่ให้นะครับว่ามีค่าเท่าไหร่ ข้อที่ สองจุดสี่ สาธิตการทำงานของโปรแกรมนะครับ ในการกำหนดอัตราการแลกเปลี่ยน การตรวจสอบยอดเงินในบัญชี และการถอนเงินที่เป็นสกุลเงิน บี ที ซี นะครับ ระบบจะให้ทำการตั้ง Manager ก่อนนะครับ เมื่อทำการรันระบบขึ้นมา นี้ผมตั้งค่า Manager เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นทำการล็อกอินครับ ระบบจะให้ทำการใส่ บี ที ซี rate นะครับ ผมจะใส่ตามตัวอย่างเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งหกห้าสามสอง นะครับ ผมจะอธิบายนะครับ ก็คือเมื่อทำการรันฟังก์ชัน main ขึ้นมานะครับ จะทำการสร้าง Manager ใหม่ทุกครั้งนะครับ ที่มีการรันโปรแกรม เพราะว่าเรายังไม่มีฐานข้อมูลนะครับ ทีนี้เมื่อทำการ Manager create successfully นะครับ Manager ต้องล็อกอินก่อนนะครับ ถึงจะเพิ่มข้อมูลลูกค้าได้ ก็จะมีการตรวจสอบว่าล็อกอินสำเร็จไหม แล้วก็ผิดตรงไหนหรือเปล่าครับ ต่อมานะครับ จะให้ Manager นะครับกำหนดอัตราการแลกเปลี่ยน บี ที ซี นะครับ ก็คือ Please enter บี ที ซี rate บี ที ซี เป็น number นะครับ ลายใหม่ ตั้งค่า บี ที ซี rate ใน Account นะครับ ทีนี้ระบบจะทำการแจ้งเตือนว่า บี ที ซี rate ที่เซตไว้ตอนนี้นะครับ หนึ่ง บี ที ซี นะครับ เท่ากับอัตราเงินเท่านี้ ต่อมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ รับจำนวนบัญชีมากกว่า ห้า นะครับ แต่ในนี้เป็นการสาธิตนะครับ ผมขอใส่แค่ หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการสร้าง Account ล็อกอินครับ จะมีเมนูขึ้นมาเพิ่ม สอง เมนูนะครับ ก็คือ Check Balance in บี ที ซี นะครับ นะครับ จะเป็นการแสดงผล บี ที ซี Balance นะครับ เทียบเท่า ตอนนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งสาม นะครับ คำนวณมาจากยอดเงินคงเหลือในบัญชีนะครับ ก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน นะครับ ก็จะมีการแสดง บี ที ซี rate ก็คือ หนึ่ง บี ที ซี เท่ากับ หนึ่งหกห้าสามสอง ที่ Manager ได้ตั้งไว้นะครับ สอง เมนูที่ สอง คือ การถอนนะครับ การถอนเงิน ในค่าของ บี ที ซี นะครับ ระบบจะให้ทำการใส่นะครับ ค่า บี ที ซี นะครับ ในนี้ผมจะถอนไป หนึ่ง บี ที ซี นะครับ ระบบก็จะทำการแจ้งเตือนนะครับว่าถอนเงินถอนสำเร็จ หนึ่ง บี ที ซี ยอดเงินที่โดนหักไปก็คือ rate เดียวกันกับที่ Manager ตั้งไว้นะครับ ยอดเงินใหม่ก็คือ หนึ่งเจ็ดห้าสี่หกแปด นะครับ ก็คือหัก หักมาจากค่า ค่าที่ rate แอดมินตั้งไว้นะครับ New บี ที ซี Balance เท่ากับ สิบจุดหกหนึ่งสาม นะครับ ก็คือผมถอนไป หนึ่ง ให้ตรวจสอบกันอีกครั้งครับ ด้วยเมนูที่ หนึ่ง นะครับ ก็จะเห็นว่า บี ที ซี Balance นะครับ ตอนนี้ก็คือเท่ากันกับหาย หายไปเท่ากับค่าที่ถอนไปนะครับ ยอดเงินที่หายไปก็คือเท่ากันกับ rate ที่ ที่ Manager ตั้งไว้นะครับ ก็คือ หนึ่งหกห้าสามสอง ทีนี้ตรวจสอบยอดเงินใน ที เอส บี ครับ ครับ ก็จะเห็นว่ามีการแสดงผลเท่ากันนะครับ กับยอดเงินที่หายไป ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ